สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วงนิทานของคุณครูอุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอุ้มก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่านิทานเรื่องนี้ครูอุ้มชอบมากเลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่าค่ะ
นิทานเรื่องเพื่อนตัวจิ๋ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง สัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข กระทั่งเช้าวันหนึ่ง โยดช้างหนุ่มผู้ใจดีออกมาเดินเที่ยวเล่นในป่า
ป่าหลังฝนสดชื่นจังเลยนะ หาอะไรกินดีกว่าเรา
ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงอะไรเล็กๆ ที่ข้างๆหูพูดขึ้นว่า
พี่ช้างพี่ช้าง ระวังลูกๆของฉันที่เดินอยู่ข้างล่างหน่อยนะจ๊ะ
แม่แมงมุมขอให้ช้างหนุ่มอย่าเพิ่งก้าวเท้าลงไป เพราะมีลูกแมงมุมเดินขวักไขว่อยู่ทางนั้นหลายตัว
ป่าหลังฝนสดชื่นจังเลยนะจ๊ะ ฉันเลยพาลูกออกมาเดินเล่นละจ้า
โยดช้างหนุ่มยิ้มก่อนพูดขึ้นว่า
เดินไปทางนั้นระวังแอ่งน้ำด้วยล่ะจ้ะแม่แมงมุม นั่นรอยเท้าฉันเองล่ะจ้ะ
ช้างหนุ่มใจดี นึกสงสารแม่และลูกแมงมุม จึงยอมเปลี่ยนไปเดินอีกทาง วันต่อมา โยดก็ออกมาเดินเที่ยวเล่นในป่าเหมือนเดิม คราวนี้เขาได้ยินเสียงชาวบ้านล่าสัตว์มาแต่ไกล ช้างหนุ่มตกใจและรีบวิ่งหาที่หลบ แม่แมงมุมเดินมาเกาะและกระซิบที่ข้างหูว่า
รีบหลบเข้าไปในถ้ำก่อนสิจ๊ะ
แล้วแม่แมงมุมก็รีบชักใยปิดปากถ้ำอย่างรวดเร็วราวกับเนรมิต เมื่อชาวบ้านมาถึง เห็นใยแมงมุมที่ปากถ้ำปิดทึบอยู่
เอ๊ะ เห็นช้างเดินมาทางนี้ไวๆ หายไปไหนแล้วนะ
หัวหน้าพรานป่าคำรามอย่างหัวเสีย เมื่อไม่เห็นร่องรอยช้างเดินผ่าใยแมงมุมเข้าไปในถ้ำ พวกเขาก็เดินจากไป แม่แมงมุมช่วยชีวิตเขาไว้ ช้างหนุ่มจึงปลอดภัย
ขอบใจนะจ๊ะ แม่แมงมุม เพื่อนตัวจิ๋วของฉัน
ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ถึงเวลาที่เพื่อนทั้งสองต้องอำลาซึ่งกันและกัน ก่อนจะแยกย้ายกลับไปยังที่ที่พวกเขาจากมา ภายใต้บ้านป่าหลังใหญ่ที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ทว่าแสนอบอุ่นหลังนี้ของทุกคน คติสอนใจเด็กๆ สอนให้รู้จักการมีน้ำใจ การช่วยเหลือผู้ด้อยกว่า การผูกมิตร ซึ่งอาจทำให้เราได้รับความช่วยเหลือเมื่อยามจำเป็น
เป็นไงคะ นิทานสนุกใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สนุกมาก และมีคำสอนอีกหลายอย่างเลยค่ะ ไว้สัปดาห์หน้าครูอุ้มจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังอีกนะคะ และวันนี้เวลาของคุณครูก็หมดลงอีกแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย